เอ็งเจาะท้องเรือให้รั่วแต่ให้มันไปรั่วกลางทางได้หรือไม่วะ
มันจะไปยากอะไร เจาะเสร็จก็เอาขี้ผึ้งอุดไว้ พอพายเรือไปกลางทางขี้ผึ้งละลายหมดเรือมันก็จมพอดี
อืม แน่จริงๆ พอถึงกลางคลองเรือก็รั่วทันที <laughs> เปียกไปลูกหมาตกน้ำไปเถอะมึง หรือจะจมน้ำตายไปเลยก็ได้ยิ่งดี สาธุ
น้ำรั่วเร็วมากทำอย่างไรกันดี
ว่ายขึ้นฝั่งเถอะก่อนจะจมลงไปกันหมด
ดี ตายไปเลยจะได้ก็ยิ่งดี
เกิดอะไรขึ้นขอรับท่านชาละวัน
ข้ามีเรื่องด่วนต้องรีบไป ฝากสินชัยดูแลทางนี้ด้วย
ขอรับ
พี่ตะเภาแก้ว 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 พี่ตะเภาแก้ว
แม่ตะเภาแก้ว แม่ตะเภาแก้ว ไม่ได้ว่ายน้ำมาด้วยกันหรอกหรือ
ว่ายแต่พี่สาวข้าว่ายน้ำไม่แข็ง
งั้นข้าจะดำน้ำลงไปหา
พี่ตะเภาแก้ว
ป่านชะนี้แล้ว น้ำพัดไปถึงไหนถึงไหนแล้วมึง
แม่ตะเภาแก้ว แม่ตะเภาแก้ว แม่ตะเภาแก้ว
พี่ตะเภาแก้ว พ่อทิว ข้าจะไปตามคนมาช่วย พ่อทิวหาพี่ตะเภาแก้วให้เจอก่อนนะ พ่อชาญ พี่ตะเภาแก้ว พี่ตะเภาแก้ว พี่ตะเภาแก้วฟื้นแล้ว
แม่ตะเภาแก้ว แม่ตะเภาแก้วไม่เป็นไรแล้วนะ
แม่ตะเภาทอง พ่อทิว พ่อชาญนี่ พ่อมาได้อย่างไรหรือ
แม่ตะเภาแก้วจะจมน้ำข้าเป็นคนช่วยขึ้นมานะ ว่าแต่ เหตุใดเจ้าถึงจมน้ำได้
ก็เรือที่นั่งมามันรั่วน่ะสิ ขาไปยังไปดีๆอยู่เลย ตอนลงเรือขากลับก็ยังไม่เป็นไร แต่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้ก็ไม่รู้
ดวงแข็งนักวะ อีบ้าเอ้ย
มีอะไรหรือพ่อชาญ
เจ้ารู้จักผู้หญิงคนนั้นหรือไม่ เหมือนแอบดูเราอยู่
นางพิกุล มันเพิ่งมีเรื่องตบตีกับข้า ข้ารู้แล้วทำไมเรือถึงรั่ว พ่อทิว ฝากพี่ข้ากลับเรือนด้วยนะ
เดี๋ยวสิแม่ตะเภาทอง อย่าไปแม่ตะเภาทองกลับมาก่อน
เจ้าไปพักก่อนเถอะ ข้าตามมาเอง
แม่ตะเภาทอง
นางพิกุล
แม่ตะเภาทองแม่ตะเภาทอง
ปล่อยข้าข้าจะล้างแค้นให้พี่
เจ้าอย่าวู่วามสิ ข้าแค่สงสัยท่าทีมีพิรุธ ข้าไม่มีหลักฐาน เจ้าอย่าเอาความกันเลย
นี่มันเรื่องอะไรกัน จู่ๆก็ปรีเข้ามาเหมือนจะทำร้ายข้า ข้าอยู่ของข้าดีๆแท้ๆ
ตอแหลแกให้คนไปเจาะเรือจนรั่วจนพี่ข้าเกือบจมน้ำตายยังจะว่าอยู่ดีอีกหรือ
ไหนละหลักฐาน จะกล่าวโทษอะไรก็ต้องมีหลักฐานสิอย่ามาพูดลอยๆ
เราไม่มีหลักฐาน จะมีเรื่องเลย
ไม่มีก็ไม่มีสิข้ายอมเสียค่าปรับหรือถูกจับติดคุกก็ยังได้แต่ขอตบมันให้หายแค้นก่อนแล้วกัน
แม่ตะเภาทอง
ไม่ต้องตบตีกันหรอกแม่
เอาเป็นว่าข้าขอโทษแทนแม่พิกุล แล้วขอจ่ายค่าทำขวัญแม่ตะเภาแก้วให้ แล้วถือว่าเลิกแล้วต่อกันก็แล้วกัน
นี่ เรื่องอะไรพี่ไกรทองต้องไปจ่ายค่าทำขวัญให้มันด้วยหลักฐานอะไรก็ไม่มีขืนมันมากล่าวโทษข้าสิข้าจะฟ้องร้องมันกลับก็เท่านั้น
เงินน้อยนิดเท่านี้คงเทียบไม่ได้กับความปลอดภัยของแม่ตะเภาแก้ว แต่ถือว่าข้าขอเถอะนะ อย่าเอาเรื่องเอาราวต่อกันอีกเลย
ยอมเถอะเจ้า พ่อไกรทองก็ขอโทษแทนแล้ว และเจ้าจะฟ้องร้องเอาความ เจ้าก็คงจะแพ้ เพราะขาดพยานหลักฐาน อย่ามีเรื่องเลยนะ
ข้าจะเอาเงินทั้งหมดนี่ไปทำบุญ จะได้หมดเวรหมดกรรมสักที
แต่ข้าไม่ให้ไปวันผัวข้ามานี่นะนี่
แม่พิกุล แม่พิกุลอย่าเรื่องมากนะ
ปล่อยข้านะปล่อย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 ข้า
มานี่เลย มานี่
ปล่อยข้านะพี่ไกรทอง
มานี่เลย มานี่
ข้าจะไปเอาเบี้ยคืนปล่อยข้า
มานี่เลย มานี่
ปล่อยเฮ้ย กี่ครั้งแล้วที่พี่เข้าข้างพวกมันไปยอมมันทำไม แล้วไปเสียเบี้ยให้มันทำไม ข้าจะไปเอาเบี้ยคืน
หยุดบ้าสิที่เถอะ ถึงไม่มีหลักฐานแต่ข้าก็รู้ว่าเป็นฝีมือของแม่พิกุลแน่ นี่คุณจะผูกใจเจ็บจากเรื่องวันก่อนถึงได้ตามไปหาเรื่องอีกเลยสิ
แล้วพี่รู้ได้อย่างไรอย่ามาปักปำข้าอีกคนเลยนะ
ยังจะหน้าด้านกล้าเถียงอีกหรือ ข้าได้ยินแม่ตะเภาทองบอกข้าก็เดาได้หมดแหละ แม่พิกุลคงไปหาคนมาเจาะรูท้องเรือ คนที่มีฝีมือทำได้แนบเนียนแบบนี้ทั่วเมืองพิจิตรจะมีสักกี่คน แล้วถ้าไล่เบี้ยหาตัวกันขึ้นมาก็ต้องเจอ แล้วถ้าถึงตอนนั้นยังจะรอดอีกไหม
พี่ก็กลัวเกินไปไม่มีทางเจอหรอกนะ
พูดอย่างนี้ แสดงว่ายอมรับแล้วสินะ ข้าไม่รู้จะทำอย่างไรกับเจ้าดี ทำไมถึงได้ก่อเรื่องตลอดเวลาเช่นนี้
น้ำและฟ้าจงมาเป็นพยานคำสาบานนี้มีค่ายิ่งใหญ่จะดูแลเธอตราบจนเสียง